เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะต้องร่วมกันส่งกำลังใจให้กับหนุ่มโตโน่ ภาคินนั่นเองค่ะวันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เขาเริ่มทำโครงการนี้เลยค่ะ One Man And The Sea หนึ่งคนว่ายหลายคนช่วยค่ะ โดยกิจกรรมนะคะเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ 8 โมงเช้าที่ผ่านมา มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะของจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปร่วมกันปล่อยตัวโตโน่ในฐานะทูตแห่งมหาสมุทรนะคะเพื่อความยั่งยืนแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกขององค์การสหประชาชาติเพื่อมหาสมุทรหรือ UN Ocean Conference ค่ะพร้อมทีมนักว่ายน้ำอีก 7 คนนะคะออกปฏิบัติการภารกิจในโครงการ One Man and the Sea 1 คนว่ายหลายคนช่วยที่เจ้าตัวนะคะจะว่ายน้ำตัวเปล่าข้าม 12 เกาะจากฝั่งอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปยังเกาะสมุยนะคะรวมระยะทาง 82 กิโลเมตรค่ะเพื่อปลุกจิตสำนึกนะคะให้คนหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมลดการใช้พลาสติกที่จะกลายเป็นขยะในทะเลค่ะโดยช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะโตโน่ว่ายทั้งหมด 3 กิโลเมตรค่ะซึ่งลักษณะของการว่ายก็คือจะว่ายไปถึงจุดทุ่นลอยน้ำนะคะซึ่งอุปสรรคที่เจอในช่วงเช้าก็คือคลื่นลมทะเลแรงค่ะทำให้ต้องใช้พละกำลังค่อนข้างเยอะแล้วก็มีบางจังหวะที่โตโน่นี่นะคะถูกคลื่นอาจจนไปกระแทกกับหินทำให้ได้แผลที่ข้อเท้าเล็กน้อยค่ะรวมถึงตอนเจอแตนทะเลต่อยหูอีกด้วยนะคะเจ้าตัวก็ใจสู้ว่ายจนถึงจุดหมายค่ะก่อนที่จะเริ่มว่ายอีกครั้งในช่วงบ่าย 3นะคะแล้วก็เพิ่งจะถึงจุดหมายนะคะที่เกาะนกเผาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมารวมระยะเวลาว่ายไปโทษทีค่ะรวมระยะทางนะคะว่ายไปแล้ว 4.7 กิโลเมตรแฟนๆนะคะก็สามารถเป็นกำลังใจให้กับโตโน่ได้ผ่านทางการถ่ายทอดสดนะคะแฟนเพจเก็บรักพร้อมกันนะคะกับร่วมการบริจาคผ่านเลขบัญชีนะคะที่เราขึ้นอยู่ให้ณตอนนี้รวมถึงช่องทาง SMS ด้วยนะคะพิมพ์ T ค่ะส่งไปที่ 4545909 ทุกเครือข่ายครั้งละ 25 บาทส่วนยอดบริจาคตอนนี้นะคะมากกว่า 1,500,000 บาทแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับหนุ่มโตโน่ด้วยนะคะ